สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสู้ขสู้คนค่ะพอกันกับหนูเล็กคนบ้านนานะคะ พี่น้องคะกับผู้เบาค่ะ พี่น้องเมื่อนี้เป็นมือบุญบังไฟค่ะ พี่น้องค่ะก็เลยสิพาพี่น้องไปดูพิธีการ เขาเอิ่นอีหยังก่อนก่อนสิเอาบังไฟไปขึ้นข้างนะคะ พี่น้องคะว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังกันจังใดแน่เนาะค่ะเพราะว่าน้องชายนะคะ เพิ่นได้ เพิ่นมีเขาเอิ่นอีหยังมีทีมงานนะคะ พี่น้องคะที่เพิ่นซื้อบังไฟมานะคะปะอ่าเป็นจำนวนสามบังนะคะ พี่น้องคะแล้วเพิ่นก็จะทำพิธีการก่อนนะคะ พี่น้องก่อนเพิ่นสิเอาไปขึ้นขางใหญ่นะคะวันนี้บุญบังไฟบ้านปลาขาวค่ะ พี่น้องคะไปชมกันนะคะหนูเล็กกับผู้บ่าวก็จะตามไปเบิ่งว่าเพิ่นสิพากันเฮ็ดอีหยังแน่นะคะ ก่อนที่เพิ่นสิไปขางบังไฟกันนะคะ พี่น้องคะไปชมกันเลยค่ะ มาถึงแล้วจ้า
เดี๋ยว หยิบเลย
เอาสิเฮ็ดหยังอีกบัดนี้
เนี่ยเอาน้ำมากินแหน่ยังมา
บ่มีเลย
เอาน้ำมากินแหน่ น้ำซื่อๆนะ
บ่ บ่ <laughs>
มึงอย่าอ่อนไปน่ะบักต้อมมึงหมู่ก็มาเฮ็ดหยังหนีไปนอนมึงหั่น
โอ้ยกูเมาบ้า
<laughs>
อย่าคุย
หยิบไหนเนาะ
เจ้าพ่อเว้าขนาดโน้ว่านนี่หามึง
โอ้ยในบ้านแรกเลยนี่ ครับ
บังนี้ของไผ
ดีเคบอย
อยู่ฝั่ง
ฮะ
ดีเคบอย
ดีใจบอดีเคบอยบังนี้ของผู้ใดบัดเนี่ย บังกลางเนี่ย
น้ำหอมกัน
นี่โฮมกันอ่ะต้นนั้นของไผบัดนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหากี่บ่พอ
สามบัง
น้ำวัด
ของวัดบ้านเฮานี่บ่ปาด มันมาเด้อ
เป็นอยู่บ่ ทิพย์ไปทับยังได้คือยังเกียไปอยู่หมู่บ้าน
อีหยัง
เป็นเด็กกันพักกันถึงของ
แต่ว่าแก่หางมัดใหม่ยังมือเสามา
ถึงตัวเบิ่งแหน่เลี้ยงสายหลายอยู่นี่มีแต่อีหยังแหน่
มันขึ้นเมื่อวานมันก็เบิดพูดร่างกลัวมันเกือบสองร่างมัน
พูด ธรรมดาละบุญเนาะ
แต่ละเมียลูก
แต่ไปห แต่ไปพุ่นก็มันจะกลัว
หาแนวแทงลูก
ใช้แต่ละเม็ด
เชือกกัน
บ่ได้เอามา
มันจะดีหาไง
นี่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 
โอ้ยหา
มอง
มันอยู่หัวกันยังวะ
อยู่มันมอง
มองจูดมันบ่
เพื่อไปเยอะ หลายสิดอก
เอ้า
ไฟเหงาบ่ค่ะ
มันบ่กล้ากันแต่มือ
บ่
ว่านจับแหกกันไว้อยู่มันยังบ่กล้ากัน
มันอันนั้นก่อนเดี๋ยว
เมื่อคืนว่าแมัน ว่าแม่นนั่นหลังคาสิอั่นถล่มบ่แล้วพัด
มันฝ่าหลูเมื่อคืนนอนนอนอยู่ยังบุกบุก
เล็กเสดิดตื่นแหมเอา
ตีสอง ตีสองสมัยก็ป่าป่าโว้ย
แต่ว่าโดนเติบอยู่เด้อเมื่อคืนนี่
เดี๋ยวว่าตกย่ำเข้าแล้ว
ว่าแม่นมันสิบ่ฮ้อน ฮ้อนคือเก่า
อ๋อ
โอ้ยบรรยากาศแน่นี่มักแห้งดี
กูก็ใครให้กูมีขี่มีตด
ป่าเนี่ย
โอ้โหมันยังดี
อยู่แล้ว มันเขาไปในขี้ฟ้าก็หายเลยแบบ
บอกว่ามัน ป่าบางทีมันสอดง่ายอยู่แต่กันป่าดำๆต่ำๆนั่น
<laughs> ว่ามันนั่นน่ะอยู่เด้มันมีอัน นี่มันมีอันสีฟ้าๆนี่มันแนมเห็นควันมันอยู่ดอก
สอดไปเทิงคุณแล้วก็ลงลอยลงไปใส่ขี้ป่าล่างๆอยู่
ตามเหตุแต่ละบ้าง
คือค่ะ
โอ้ยไงย่อยข้างเลยอยู่
ตั้งแต่เรียนหน้ามองหันที่ได้เรียนดีนะ
น้ำจะใส่ยังไงกูไปเอาให้กินนี่
น้ำอยู่ทางนี่
น้ำอยู่ถังเอามาเทได้สิ
ใส่
เอาหัวทางมันขึ้นรถคุณ
ได้ยาผ้าได้เอาไอ้ใส่แก้วเบียร์ซะก่อนเรียกน้ำแข็ง
ไปรถคุณ
ถังไปเหลือเอาไหม
ใส่ถังถังน้ำ
ทั้งน้ำก็อยู่
อีนายเปิดร้านอยู่บ่ต้องมื้อนี้
บ้าเขาหยุดวันอาทิตย์ นี่เดี๋ยวพ่อใหญ่สมพงษ์เลย
จากเราสิเปิดบ่เปิดแล้ววะ
เปิดอยู่
บอกค้าไม่ซื้อเบียร์ใส่กับคน บอกค้าไม่ซื้อน้ำ
มาไปซื้อเบียร์เลย
เปิด
ไผขาย
โอ้ยเดี๋ยวถังน้ำ
ฮะ แม่แม่ม
ที่น้ำเลย
เออผู้เราบ่ไปเบิ่งบั้งไฟแล้วก็สิขายถาโมหั่นล่ะไม่มันเปิดอยู่บางบางขี่มาบางหันนะ
สมพงษ์ก็เอารถแห่ไปพูดงานศพ งานอันนั้นมันน้องไม่ยอด
อืม
อันถังนี่นี่น้ำกินโอแวนนี่
ลากนาก็ได้เฮ้ย
ใส่แล้วคือบ่เอาแม่หญิงมาถือหางบั้งไฟ เอ้ย
ขายของอยู่ข้างทาง
นั่งต่อนั่งต่อ
งานต่อ งานต่อหรือต่อไปได้กับพี่
<laughs>
แม่แม่ กินเบียร์
ยอมแล้ว
ฮะ โอ้ยที่แรกก็ว่าสิยอมมือกันแล้ว
ไปไหน
ถอนนี่แหละ
เมื่อคืนนี่มันบ่แห้ง
ถอนเนี่ย
อ่าเดี๋ยวอยู่เล็กขาวนี่ละแท่นพี่นี่
มันที่เก่ามันที่เก่า
อันนี้เป็นบั้งไฟหมื่นนะคะพี่น้องค่ะสามบั้งเลย
มันมีมั้ง
มันบดเอามีดเจ้าตอกมันบ่คือเลย
กำลังเตรียมของที่จะไปวัดนะคะเพราะว่าจะไป
คือเลี้ยงคือกัน
ขอพรปู่สักกันนะคะ
นี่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 เอาขึ้นรถเลย
ป๊าดแดดดีค่ะ แดดคือจังฝนบ่เคยตกจักเถื่อ
เอาวัดก่อนมัน
โพด
จอดไปนี่ละรถนั่น โอ้โหแค่ไปหนีมาว่างมันยัดขึ้นไปดูอ่ะ
อย่าเว้าอย่าเว้ากูคนก็สองอยู่
แต่ว่าที่นี่เนี่ยก็ขอนางหนาเด้อขาไปเด้อ
ว่าปลากระป๋องเว้ยกูอยู่บ่
ข่อยฮ้อนเหลือเกิน
ไปเอานี่แล้วทุ่มไป
เป็นคนที่พระนี่บ่
<laughs> นี่พรตุ่ม
เกิดเข้ามาหาหมองนางเขาเด้อ
อันนั้นมึงแบกเขาไป
หมวกก็บ่พากันหาเอาจักอัน
หนึ่งในมัดเด็ด
มัดเด็ดมัดเด็ดอันนี้
ว่ามีบั้งไฟอันนี้นำ
ใจกลางก็ได้บางหน่อย
ไปอยู่บ่คอย
เอาดิเข้าไปข้างใน
หาเขาทีอยู่ไปเลยดิอยู่เขาบ่ได้ดิ
ปล่อยว่าเอาจะมี
แล่นเลย
กำปั้นใส่โลด
คอมไปเลยคอมคอมคอม
กำปั้นร้อน
เอาความกันก็ได้ว่าเป็นยังดอก
อันนี้เออคอมไปเลย
รอบนั้นเขาก็จังไปเบิ่งหมู่เจ้าเฮ็ดอยู่ในไหนาพุ่นอยู่ในไหนาก็ไปเฮ็ดอีกมันไปแต่งอีกมันบ่เนี่ย
เอาไปที่แต่งอยู่คนอีก
น้องมัน
พยายามจะจับหางโยกเด้อของไฟไง
เอาไปรอด
จับคอมันนะ
เอาไปบ้าง
มันสิเคลื่อนเด้อติ
โอ้ยมันแต่นั้นไหวสิดิ
มันจะรถ
นี่ละเอาที่ไปนี่หูเลยว่าหางอ่อนบ่อ่อนนี่ บ่อ่อนดอกแข็งขนาดนี้
ไปวัดก่อนมัน
บ้าคัดสรรมาอย่างดีเลย
พอไปบอกกะทิงานที่งาน
เอาเลยเว้ย
เอาเลยมั้ย
เอาแต่ที่คือถังไปเอามันเอาถังเปล่ามาอยู่หลังบาท
เอา
โอ้ เตรียมเอาของให้มันครบแบบบ่เข้าบ้านอีกเลยไปแบบจวดๆ
นั่งหลังเพื่อไปกิน นั่งหน้ากินยากว่ะ
<laughs>
กูบอกแล้วว่าข้ออ่อนๆนี่จะสิมันป้านสิมันโอ้ยเหียนไม่ยังคนเหียนไม่ยังคน
ไผเมียนไผบาดเนี่ย พ่อใหญ่เพชรพ่อใหญ่พดเมียนบักอยู่บ่
อ่อนๆบักโยเมื่อกอดหมู่
ข่อยว่าอยู่มันเมื่อมันมานอนกลนอยู่สอดสอด ปานนั้นเพิ่นว่าพัดบั้งไฟอยู่เบิดคืนเพิ่นว่า บ้านพัดบั้งไฟหยังแล้วเบิ่งเจ้าของมานอน แต่บ่มันทันฮอดสี่ทุ่มพุ่น
มันมีที่หลายปานนั่นกูจะบอกว่าปั่นหิวได้เจ้าบ่าวนี่
ปาดมาฮ้อนแท้ บ่ไปบ่ป้า
ไป
เออ
ป่ายังอืด
บ่ให้เบิดดอกให้กิน
กินว่าจะไปแต่มื้อเช้าของไข่หามึงเอ๋ยจะบ่ต่อหมู่มัน
มีแต่นักเลงยังไงล่ะ
กินเข้าไปเนี่ย
นักเลงไรครับ
ปาดเหงื่อ
บ่เห็นสมัยหรอก
คือรถแม่เพิ่นพร้อมแล้วเด้นั่นเพิ่นสตาร์ทรถแล้ว
เดี๋ยวจะเอามอไซค์ไปจอดหาอยู่พุ่นล่ะ
ไป
ว่าแต่ว่าก็สิเขาวัดนำอยู่
มาจอดไว้นี่ละมันยังมาฮอดเฮือนน้ำกัน
มันจะบ่มีผู้โดนรถบ่
เอาไปจอดเรื่องร้านจะบ่ไหลหนีถ้าสิไหลนี่ย่างเอา
บ่แล้วจะเอา กูจะไปจอดไปเฮือนกับกูก็สิ
มันมีน้ำไหม
มันบ่มีน้ำมันต้องไปเปลี่ยนถังกับเขา
ลัดอยู่หั่น เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนพุ่นแล้ว เอาไปเปลี่ยนอยู่หั่นค่ะเอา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 น้ำถังน้ำบ่ไปหรอกเขาไปไปซื้อเอาถังใหม่โลด
เอาไปโลดมันจังบ่เปลืองอันนี้
มันใส่หลายเติบอยู่เด้
ยังมันทำกับไฟ
อืม
นี่สิไปมาใส่บ่ ว่านี่ไปน้องหมู่แล้ว จะมาแม่เท่าน่ะ
รถกูดิ
นะ จอดไว้นี่แล้ว
นี่มานั่งนี่นั่งหลังนี่
บ่เมียนกินเหล็กเว้ย
โอ้ ยกระเสีย กูนั่งหลัง
ว้ายมันสิร้อยหนีจากหมู่กันเนาะ
บ่เอา
<laughs> เป็นไดเขาบ่ให้หนีเป็นไดผู้ใหญ่กว่าหมู่เขาบ่ให้หนี
ว้า
<laughs> ไปผู้เดียวสมบ่ไปบอกปู่โอ้ โอ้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  มันจืดนะจ๊ะฝนตกเมื่อคืนแบบแห้งว่ามันฝ่าหัวนะคะพี่น้องค่ะ นี่ก็จะมี ส่งทีมงานเอาบั้งไฟมาวัดแล้วก็จะส่งทีมงาน มาขอพรปู่ก่อนนะจ๊ะ อู้ปู่ก็ซุ่มเย็นค่ะ
อืม
จืนเบิดแล้วก็ได้ อยู่นี่มันมีฮ่มไม้บ่มันเลยสิเย็นจักหน่อย
ก็จะทายกับภาคใช่ไหม
ฮะ
ก็จะทายกับภาคใช่ไหม
บ่พากแล้วให้เจ้าทำสมาธิ
อ่า
สิไปไลฟ์สดนำอยู่เดะ
เออ
สามบั้งพู้นจักสิพ้ออยู่ไสล่ะ
ที่ตะเวนออกฐานหนึ่งอยู่ให้หน้า อยู่ให้หน้าให้บางใหญ่ตะเวนออกนะ
เคยไปตอนนั้นคือจั่งแป้งมันพาเข้าทางใดบุ
ไปเห็นฐานเก่าของไปเสียนบ่
เห็นอยู่
อันละที่ตะเวนออกอันละ
ว่ามันมันนั่นไร่นานั่นคิดเห็นอยู่แต่ว่าทางเข้านี่มันสิไปจั่งใดซั้นเดะเดี๋ยวนี้จื่อบ่ได้นั่นนะ
กับเขาไปกองอำนวยการ
มันมีเถียงมันมีเถียงเขาเจ้าอยู่หั้นเถียงหนึ่งแม่นบ่
แม่ เออมันมีลูกหลานที่ไปแข่งของไฟเด้อบุญประเพณี ลูกหลานที่ไปแข่งของไฟลูกหลานมีโชคมีชัย
ทะลุเป้าดังดังเด้อปู่ปังปัง
หลานเอาบั้งไฟมาถวายให้สามบังเด้อบั้งไฟต่อสาม คือถูกประจันคือที่เทพบอยคือ หลานห้องกันเด้อบอยคือเป็นน้ำลูกน้ำหลานเลยตรงไปสูงสูงศาสนาเขา ไปตลอดปลอดภัย ให้สุขเกษมแบบนี้แห้งเด้อ เบิ่งน้ำลูกน้ำหลานเด้อ ขอบคุณน้ำเพิ่น
ขึ้นดีดีทะลุเป้าโลด
อืม
ผ่าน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 
จะเป็นน้ำลูกน้ำหลานเด้อเดือน
อืม ฝนก็ถูกต้องตามฤดูกาลไปเลยจ้าปีนี้จ้า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ไปฐานต่อแม่นบ่ นี่นะคะ ก่อนจะเอาบั้งไฟไปก็ต้องมาขอพร ปู่ วัดอยู่บ้านนะจ๊ะ แล้วก็จะเอา บั้งไฟเคลื่อนไปจ้ะ เสร็จแล้ว การขอพรปู่นะ ค่ะนี่คลิปนี้จะก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูเล็กคนบ้านนาด้วยนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวก็พอกันอยู่ฐานค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเพิ่นก็จะได้เคลื่อนรถออกไปจากวัดแล้วนะคะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ถอยถอยถอย
ถอยยาว <laughs>
แม่ตะเคียนเวลาบอก
แอดรถได้นี่
บอกแม่ตะเคียนเนี่ย
ฮะ
บอกแม่ตะเคียนเนี่ยดู
<laughs> เขาพ่อแล้วทั้งนานั่น <laughs> โอ้ ไปพันๆค่ะพี่น้องค่ะฝากติดตามด้วยเด้อจ้ะเป็นกำลังใจให้ บั้งไฟสามบั้งนี่นำจ้ะพี่น้องค่ะ ไปละค่ะ